ครับผมเราจะมาลองเครื่องคูโบต้า V1405 ให้ลูกค้านะครับโอ้ตัวนี้สภาพนางฟ้าครับผม
เปิดไฟ
ยังไม่ได้ล้างนะเนี่ยถ้าล้างออกนี่เขียวๆทั้งตัวครับ มีแค่ฝุ่นเฉยๆเองนะครับนี่โอ้โหสภาพตัวนี้สวยมาก ลองน้ำให้ทุกตัวนะครับนี่ปั๊มน้ำลูกปืนเช็คให้แล้วแน่นๆครับ น้ำมันเราปล่อยไหลลงนี้เองนะครับ ถ้าเครื่องดีปั๊มดีอะไรมันจะเร่งได้หมดปกติอ้าวฟังเสียง โอ้โห ดูควันไม่เขียวไม่มีไหลเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนค่อยเร่ง เดี๋ยวจะลองในชาร์จให้ด้วยเดี๋ยวลองในชาร์จให้โอเคน้ำมันที่นี้ยังเขียวนะครับ เร่งให้ฟังครับ หยุดก่อนครับหยุดก่อน เดี๋ยวดูนี่ไปด้วยนะครับดูน้ำมันไปด้วยเลย โอ้โหเร่งไม่มีสะดุดครับ เอานิ่ม ดูท่อระบาย ไม่มีลมดันไม่มีไอนะครับเดี๋ยวเร่งอีกทีนึง โอเค เร่งให้ร้อนนิดนึงครับ แล้วครับไม่มีลมดันไม่มีไอครับผมไป เวลาดับต้องมีแรงอัดแรงเหวี่ยงดีด้วยครับเจ้าครับ